ขนมเบื้องนะจ๊ะขนมเบื้องขนมเบื้องนะจ๊ะไม่ใช่กระเบื้องขนมเบื้องไม่จ้าไม่จ้าไม่จ้า ไม่รู้เบื้องบนเบื้องล่างแต่นี่มันคือขนมเบื้องเอ้าเล่เข้ามาจ้าเล่เข้ามา มาซื้อขนมเบื้อง นี่สามล้อเล่นไล่ขนมเบื้องฉันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย สวัสดีครับเจอแจ็คไรเดอร์อีกครั้งในช่วงโอชาอาชีพและแน่นอนครับวันนี้ของอร่อยที่ขึ้นชื่อว่าโอชาและคุณผู้ชมสามารถดูเป็นอาชีพได้ว่าด้วยเรื่องราวของขนมไทยโบราณครับขนมที่มีประวัติมาอย่างยาวนานอย่างที่ที่ผมจะพามาในวันนี้นะครับก็น่าสนใจเลยครับวันนี้ว่าด้วยเรื่องราวของขนมเบื้องแต่สูตรโบราณแบบนี้เคยสัมผัสและเคยกินหรือเปล่าผมว่าคุณผู้ชมครับต้องไปดูกันครับไปเลย เอาละครับผมมาถึงที่นี่จนได้นะครับเอาละครับนะฮะสวัสดีนะครับ
เอาละครับเอาละครับนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณแม่ประภา
คุณย่าแม่ประภาคุณย่า อันนี้ป้าอายุ
อันนี้ป้ายุ
ใจเป็นลูกสะใภ้
และที่ติดป้ายร้านว่าแม่ประภาคือ
คุณย่าค่ะ
คุณย่า
ค่ะ
อันนี้เราเป็นลูกสะใภ้
จ้า
โอ้โห อย่างนี้ก็เรียกว่าตกทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นแล้วสิครับอย่างนี้
ใช่แล้วค่ะ
ได้ข่าวว่าที่นี่นี่เป็นขนมเบื้องโบราณสูตรตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเป็นสูตรสงครามโลกจริงเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะของคุณย่าทำ
แสดงว่าคุณย่านี่สมัยก่อนนี่นะครับผมเตรียมเครื่องไปหลบลูกระเบิดไปด้วย
<laughs> แน่นอน
<laughs> มันเลยออกมาดูตื่นเต้นนิดนึง
ใช่
เป็นขนมเบื้องไทยสูตรโบราณมันต่างกับพวกขนมเบื้องปัจจุบันนี้ยังไงฮะ
ก็แป้งของเราไส้อะไรพวกนี้ของเราทำเองหมดเลย
จริงหรือเปล่าโอ
ชิม้ดูได้ชิมหวานไปเลยเนี่ย
ย ไหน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  หน้าตาไม่เหมือนที่เคยกินจริงด้วยอ่ะหอมตัวแป้งมะพร้าวหวานกำลังดี
มีไข่
ทำไมมะพร้าวถึงหวานหอม
ก็มันมีไข่มีน้ำตาล
อ๋อ
ตัวแป้งเราจะมีถั่วมีข้าวเราทำเองหมดเลยแป้ง
มีส่วนผสมของถั่วกับข้าวน้ำตาลใสๆ
มะพร้าวไข่
มะพร้าวไข่
ฝอยทองลูกพลับ
อ๋อพับกี่ทบครับผม
ครับสองครก
ที่สำคัญนะชิ้นมันใหญ่ไส้มันเยอะอย่างนี้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ชิมไส้เค็มด้วย
ได้แล้วไส้หวานยังไม่หมดไส้เค็ม อันนี้อะไรฮะ
อันนี้เหลือมีกุ้งมีมะพร้าวมีพริกไทยมีหอมแดงรากผักชีผิวมะกรูดใบมะกรูด
นี่น่ารู้สึกเหมือนกินแกงอ่ะเหมือนกินแกงอ่ะเหมือนมัสมั่นเพราะมันมีถั่วๆด้วย
กินต้มยำ
ประวัติความเป็นมาของขนมเบื้องมาตกถึงรุ่นประยุในกี่ปีนะฮะ
30 กว่าปีแล้ว
แล้วประยุมาเอาสูตรมายังไงฮะ
ก็เป็นลูกสะใภ้ก็ต้องได้ที่เขาบอก
อ้าวไม่แน่เดี๋ยวเผื่อแม่ยายจะห่วงสูตรนะ
ไม่หวงนะ
มีลูกสะใภ้คนเดียว
จ้ะ
โอ้ยส่งมาทำไมร้อน
ร้อนที่ไหนอะ
โอ้โหร้อนที่นี่แหละร้อนที่นี่แหละโอ้โห
จะให้ชิมแป้งอย่างเดียวอะ
คุณก็กำลังตั้งใจว่าจะถามอะไรปั๊บมาส่งมาถือร้อนโอ้โห มันจะหอมไม่เหมือนที่เคยกินตามงานวัดแน่ๆ
แล้วคนละอย่างกันนะ
ขอลองทำหน่อยได้ไหมครับประยุครับ
ได้จ้ะ
อยากจะถามตั้งแต่ตรงแป้งเนี่ยทำยากขนาดไหน
มันต้องโม่แป้งโม่ถั่วก่อนแล้วก็ไปแช่ไปโม่ให้เป็นแป้งใส่น้ำตาลใส่อะไรแค่นั้นนี่นะเดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะ
โม่ ประมาณนี้
ประมาณนี้
แล้วดู
จับอย่างนี้
อายุอ่ะ
พอแล้วก็เคาะลงหน่อยนึง แล้วก็หมุนอย่าเคาะนาน จะได้เป็นแผ่นไหมเนี่ยออกไปเรื่อยๆหมุนออกไปเรื่อยๆไม่ต้องเติมอีกทำอีกแผ่นหนึ่งเลย
หมุนยังไงจ๊ะ หมุนออกไปเรื่อยๆ เติมนิดนึง
ไม่ต้องเติมแล้ว
โถ่
ในราคาอีกแผ่นหนึ่ง
เฮ้ยยากอ่ะ
ซื้อกินง่ายที่สุด
โอ้จริง
มือต้องอ่อนๆเลย
มืออ่อนๆ
มือต้อง
อ๋อ
นี่
มืออ่อนๆดูไหม แล้วกินได้เลย
กินได้
ร้อนนี่จำได้ <laughs> จำได้สิ
ต้องจับอย่างนี้จะได้ไม่ร้อนนี่
อ๋อ
ร้อนไหมล่ะ
ไม่รู้ฮะเฉพาะหัดหยอดแป้งเนี่ยนานไหม
เป็นเดือนนะกว่าจะได้เป็นแผ่นบางคน2 เดือน3 เดือนกว่าจะได้
แล้วไปอยู่ว่าทำเริ่มแรกเป็นแบบผมอะ
เป็นอย่างนี้แหละ อันนี้ไส้หวานมีมะพร้าวไข่น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บ
สองอย่างรวมกันแล้วก็เป็นมะพร้าวขูด ผมไม่รอดเรื่องแป้งให้ป้ายุใส่แป้งผมหน่อยสัก3 ชิ้นเดี๋ยวผมขอใส่หน้าเอง
เยี่ยมมากต่อไปไส้เค็ม
โอเคใส่ไส้ง่ายกว่าเยอะเลย นะ
เอามะพร้าวมาโรยก่อนมะพร้าวโรยหน้า
มะพร้าว
จ้า
โรยหน้า
โรยหน้าโรยหน้าขนม
อะไรนะ
โรยหน้าขนม
อ๋อให้โรยหน้าขนมครับผมเยอะไปไหม
ต้องเยอะ นี่โรยผักชีโรยผักหน้าต้นหอมผักชีนี่โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวรอให้สุก
งั้นอย่างนี้เลยฮะอันนี้เป็นผลงานร่วมเดี๋ยวผมทำผลงานเดี่ยวให้ดูดีกว่า สิ่งที่ผมลืมถามคือไอ้นี่เรียกว่าอะไร
กระจ่า
เรียกว่ากระจาดขนมเบื้อง
ไม้ละเลงก็ได้ไม้กระจ่า
อันนี้เรียก
ไม้แซะ
ไม่แซะไม่ได้มีชื่อให้เป็นทางการก็คือไม้แซะ นี่บางไปไหม
บางมากเลยแซะไม่ขึ้นนั่นน่ะป้าว่านะซื้อกินน่ะแจ็คดีแล้ว
ลองดูอันนี้พอได้ อันนี้ได้แล้วเนาะ
ได้
พายุครับในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้การค้าการขายของเราโดยเฉพาะเรื่องของขนมเบื้องเนี่ยกำไรสักกี่เปอร์เซ็นต์ถึงครึ่งถึง 50% ไหม
ครึ่งครึ่ง
ครึ่งครึ่ง
ครึ่งครึ่งนะมั้ง
อันนี้คือเฉพาะค่าต้นทุนของไม่รวมค่าคนค่าสถานที่ใช่ไหมฮะสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของคนทำอาชีพค้าขายคติประจำใจ
ใช่
ที่คิดไว้ตลอดเวลาอย่างของป้ายุเอง
ลูกค้ามาเนี่ยต้องพูดดีๆกับเขาเดี๋ยวเขา มาหนเดียวซื้อพูดจาไม่เพราะเขาก็ไปอะดิ
ไม่ว่าจะอารมณ์เสียจากเรื่องอะไรมาก็แล้วแต่
เสียยังไงกันแล้วแต่พูดจาเพราะยิ้มอย่างเดียว
ยิ้มอย่างเดียว
ใช่
นี่ได้แล้วถึงแม้ขนมเบื้องจะมีสองหน้าแต่คนทำ
หน้าเดียว
ไม่ใช่สองใจนะครับ คนทำใจเดียวนะครับ <laughs>
เดี๋ยวก็หล่น
อายุอ้าว
ร้อนนะ
ชนเย้
โอเค
ไปนะ
ตัวเดียวกับพี่ยุทำเลยอ่ะ
ก็ใช่ครับผมไปรู้ครับ
ให้แจ๊คบอกว่าแจ๊คทำไง
ทำไม่เป็นแบบนี้ และแน่นอนครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับขนมเบื้องสูตรไทยแท้ดั้งเดิมสมัยสงครามโลกเลยนะครับผมป้ายุขอบคุณมากครับผมนะฮะขอบคุณมากครับผมสุดยอดคุณพิธีกรทั้งหลายครับคุณบอกผมมาเลยว่าคุณชอบไส้หวานหรือไส้เค็ม
ใช่ สวัสดีค่ะ ไส้เค็ม